สวัสดีครับ คลิปนี้สำหรับ เพื่อนๆ พี่ๆทุกคนนะครับ ที่ใช้รถ นาวาร่า np300 นะครับ มาดูวิธีถอด พวงมาลัยนะครับ มาดูการแหย่ว่าเราแหย่ยังไงนะครับถึงจะได้ทำให้ สามารถถอดพวงมาลัยออกง่ายๆนะครับ เป็นไขควงแบนนะครับ ไม่ต้องยาวมากนะครับ ประมาณนี้ ให้หัน เข้ามาหาตัวเรานะครับ ให้หันส่วนที่มันเป็นสันนะครับ ไม่ใช่ส่วนแบนนะครับ แล้วก็สอดเข้าไปในรูนะครับ นี่ครับจะอยู่ลักษณะนี้ สอดเข้าไปแล้วก็ดันเข้าไปอย่างนี้นะครับ ถ้าเราหันแบนด้านนี้มันจะ ไม่ค่อยโดนครับ แต่เราหันเข้ามาหาตัวเราเอง แล้วก็ดันนะครับ ทั้งสามด้านเลยนะครับ นะครับ ฝากคลิปนี้ไว้ครับเผื่อเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่ใช้นาวาร่า np300 สำหรับผู้ที่จะถอดพวงมาลัยนะครับ ขอบคุณครับ